มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ ตอนแรกนี่ได้ฮิตาชิ 4521 นะครับทำขบวนมานะครับ แต่ว่าพอทำมาถึงชุมทางบ้านภาชีนะครับ ก็ เครื่องยนต์ดับบ่อยนะครับ แล้วก็วิ่งได้เครื่องเดียวนะครับ ก็เลยขอสลับ หัวกับขบวน 314 นะครับ ที่ ชุมทางบ้านภาชีนะครับ เลยได้อัลสตอม 4226 มาแทนนะครับ ตอนแรกช้าอยู่ 56 นะครับ ที่ชุมทางบ้านภาชี ตอนนี้เหลือช้าแค่ 48 นาทีนะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะนะครับ แต่พอออกจากขอนแก่นไปก็จะช้าเพิ่มนะครับ ไม่สามารถทำเวลาให้ดีได้นะครับ ถ้าออกจากขอนแก่นไปแล้วนะ